มาทำ vlog กันค่ะ เป็น vlog ตอนเย็นแบบเย็นมากๆเลยนะคะ อย่าหยุด อาบน้ำแล้ว อุ๊ย ทำไมตาเป็นอย่างนั้นนะ อย่า อย่า อุ๊ย ทุกคนทำไมตาน้องเป็นอย่างนั้นนะ อุ๊ย แต่เราจับไม่ได้ เราอาบน้ำแล้ว อุ๊ย ทุกคนทำไมตาเป็นอย่างนั้นนะ อุ๊ย น่ากลัว พรุ่งนี้เราจะต้องไปโรงเรียนอีกแค่วันเดียวนะคะ อีกแค่วันเดียวเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่าย vlog ด้วยนะ เราไปโรงเรียนพรุ่งนี้อีกแค่วันเดียว อย่าหยุด มอคค่า หยุด มาเอากระเป๋านักเรียนเฉยๆ ไม่ต้อง อย่า ชกว่าอย่านะ ก็อย่านะ อย่า อย่า มากระเป๋านักเรียนนะคะ ตอนเย็นก็อากาศจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่าตอนเช้าคือฝนตกเนาะ อย่า อุ๊ย ทุกคนมันโดนกัดอะ อย่า <laughs> อันนี้เป็นออฟฟิศนะคะ เราเรียกว่าออฟฟิศ แล้วก็มีหญ้าอยู่ด้านใน เห็นไหม เห็นไหม นั่นๆๆ อุ๊ย ทุกคนน้องโดนกัดอะ ตัวนั้นอาจจะโดนกัดตลอดเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่าย vlog ด้วยนะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกแค่วันเดียว เพราะว่าวันพุธหยุดนะคะ เดี๋ยวฝนตกเราก็เลยต้องรีบเอากระเป๋านักเรียนก่อน นี่ก็จะเป็นรองเท้านักเรียนนะคะ โอ้ ไม่ได้ใส่รองเท้าพละ ไม่ได้ใส่ชุด อย่ากัด เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป แม่ ไปก่อน ไม่ต้องเลย แม่ แม่เปิด แม่เปิดประตู แม่เปิดประตู แม่ ก็ไม่มีคนนะคะ ไม่เป็นไรนะ บ๊ายบายค่ะ พี่ขอโทษนะ นี่ ก็เอาวางไว้นะคะ อากาศก็จะเย็นมาก ไม่มากหรอก นี่นะคะ แม่เราออกมาจากห้องนะคะ <laughs> คือแม่เราจะไม่ถ่ายคลิปเลยนะทุกคน แม่เราจะไม่ออกกล้องเลย ทุกคนเห็นขาไหม เห็นขาไหม เห็นขาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มีอะไรกินไหม อ๋อ เรากินหมดแล้วนะคะ ตู้เย็นคือจะรกมาก เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นที่ของเรา <gasps> Oh my god อันนี้เป็นน้องชายนะคะ ปิ๊บปิ๊บ อันนี้คืออาบน้ำแล้วนะคะ กลับมาจากโรงเรียนคืออาบน้ำเลย ร้อนมาก เข็มนาฬิกา เดี๋ยวเราไปปิดบ้านให้สนิทก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ โอเค สว่าง แล้วก็ ตัง เข้าบ้านไหม ไม่ให้เข้า บ้านไง เข้าไหมครับ ยังไม่เข้า ตอนกลางคืนก่อน ค่อยเข้า หมาทุกตัวตอนกลางคืนก็จะเข้าบ้านหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องเรา แต่ตอนนี้เป็นห้องหมาไปแล้ว แล้วเราก็มานอนตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรกอยู่ เดี๋ยวเคลียร์นะคะ พ่อกับแม่ก็คือนอนในห้องนี้นะคะ แล้วหมาก็จะมีอยู่ในห้องนี้ตอนกลางคืน แล้วก็จะเปิดแอร์ให้หมานะคะ ยังไม่เข้าบ้าน ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลา โอเคไหมครับ ยัง อุ้ย ชนกำแพง อุ้ย เอ้า เรายังไม่ได้เปิดไฟเลย โอเค เปิดก็ได้ เราจะเปิดดีไหมทุกคน มันสว่างเกินไปเนาะ ไม่เปิดเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องรีดผ้านะ แต่ที่จริงเราจะต้องรีดผ้า แต่ว่าเราไม่รีด เพราะว่ารีดแล้ว นี่ทุกคนดูในร่องนี้ดิ มีแต่เพชร เพชร เพชร เพชรเต็มไปหมดเลย เพชรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวนี้ไปด้วย อันนี้ เจลล้างมือนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปเราก็ไม่ได้ใช้ เราก็ไม่เอาไป เอาไว้บ้านนี่ คือเราไม่อยากไปเข้าค่ายที่สุดเลยนะคะ คือห้องครัวก็จะมืดมาก แล้วก็จะมีกองผ้าตรงนี้ ไม่รู้ว่ามีทำไมนะคะ แล้วก็ไม่เคยเอาออกด้วย ตอนนี้คือมดก็มาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วมั้งนะคะ เพราะว่าทุกคนกลัวมดกันหมดเลยบ้านนี้ กลัวมดนะคะ แล้วคือมันจะร้อนที่สุดเลยนะห้องครัวเราเนี่ย ก็ข้าวหมดด้วยนะคะ หมดถังเลย อุ๊ย อะไร ถุง นี่เห็นไหมทุกคน จะมีจานข้าวหมาสองอัน เอาที่จริงมันมีสามอันนะ มันมีหลายอันเลย แล้วมันหายไปไหนไม่รู้ เรานี่แหละทำ นี่เป็นโซนหลังบ้าน เดี๋ยวเราไม่ค่อยอยากออกไปด้านนอกเลยอะทุกคน มันจะกัดแล้วอะ เนี่ยทุกคน ไอตัวน้อยอะ มันจะดึงตรงเนี้ย เนี่ย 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 ไม่เป็นไร เราก็หิ้วแบบนี้ไป เออ ยกเว้นสตางค์ เข้าบ้านไหม เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว ยังก็ได้ <laughs> แกล้งค่ะ แกล้งเฉยๆค่ะ ไม่ต้องออกมา นั่น ว้าย สตางค์ไม่ต้อง อย่า อย่า โอเคทุกคน ก็ที่สูงนะคะ น้องไม่สามารถขึ้นมาได้ นี่ก็จะเป็นบ้านตอนที่เราจนๆอยู่นะคะ แล้วเราก็แบบว่าบ้าน ไม่ใช่บ้านดิ มันเป็นที่ซื้อตรงนี้ใหม่ๆอ่ะยังไม่ค่อยมีตังค์ใช่ไหม ก็ทำตรงเนี้ย แต่ที่จริงมันไม่ใช่แบบนี้นะ มันเปลี่ยนไปแล้ว ที่จริงมันไม่ได้เปิดแบบนี้นะ ที่จริงอ่ะ ห้องตรงเนี้ยเป็นห้องนอน ตรงเนี้ยเป็นห้องครัว ตรงนั้นเป็นห้องน้ำ ตรงนั้นก็ยังเป็นห้องน้ำอยู่ เอ๊ะ ไม่ใช่ แล้วก็เนี่ยตรงกำแพงตรงเนี้ย มันเป็นสวนว่างๆนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นที่เล่นแบดเนี่ยเห็นไหม ที่มันเป็นตะข่ายตะข่ายตะข่ายตรงเนี้ย เป็นที่เล่นแบดนะคะ แล้วแบดก็อยู่นี่ เฮ้ยอย่า คือทุกตัวจะรุมกัดไวท์ช็อกหมดเลย แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เรียกว่าไวท์ช็อกแล้ว เราเรียกว่าชูครีมนะคะ เพราะว่าสีมันครีมมาก อุ้ยมานี่สิลูกทำไมตาเป็นอย่างนั้นล่ะคะโชคร้ายที่เราอาบน้ำแล้ว เราอาบน้ำอีกได้ไหมเนี่ย ได้สิ แต่ว่าขี้เกียจหาชุดอะซูมเข้าไป เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอาทำไมมืดอ่ะ เอาทำไมกล้องมืดอ่ะทุกคน กล้องมันเป็นอย่างนี้เหรอ เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย เออ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เอ้า เมื่อกี้เรากดอะไรวะ นั่นไงถุง พี่แม็ก แล้วพี่แม็กได้ซื้อลิควิดให้หนูไหม ลิควิด ไม่ได้ซื้อ นู่นนู่นนู่นนั่งเล่น เล่นกับพี่สาว อุ้ย เราเปิดแฟลชเหรอ เอ้า เราเปิดทำไมอ่ะ ปิด เออ เอาเราก็ใส่รองเท้าขึ้นมา จริงๆเลย เฮ้ย มีคนมาส่งของหน้าบ้านเหรอทุกคน คือเพื่อนเรา อุ้ย ดูมันเอาหอยมา หอยอันนี้คือมันตายแล้วนะ แต่มันยังมีแบบซากๆอยู่ นี่ทุกคนเป็นแบรนด์นี้ไม่โฟกัสนะ แบรนด์นี้แบรนด์นี้แบรนด์นี้ เห็นไหม มันไม่โฟกัสอะทุกคน มันเป็นอะไรอะเป็นอะไรสักอย่างแต่หน้ามันหายไปแล้วนะคะ เราซื้อต่อเพื่อน เนี่ยอันนี้แพงมากเลยนะ เฮ้ย ไปทำพี่เขาอย่างนั้นยังไงน่ะ เป็นพี่น้องกันน่ะ เฮ้เลียปากเขา มันก็ไม่เคยโฟกัสเลยอ่ะโฟกัสแล้วเห็นไหม ยังมองไม่เห็น โอ้ต้องใกล้ๆไม่เห็นอยู่ดิอ่ะ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ยมองไม่เห็น คือเราไม่สกุชเช่มากนะ มาดิ มาเลย ร้อนอ่ะอยากเข้าบ้าน แล้วเราจะไม่เอาอ่ะขี้เกียจอ่ะ แป๊บนึงเสื้อแห้งยัง กระโปรงแห้งยัง โอ้กระโปรงแห้งแล้วนะคะพวกชุดเอาแล้วชุดนักเรียนล่ะ ชุดนักเรียนอยู่ไหน ไม่รู้ว่าแม่เราเอาไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันพวกหมาหมาไม่อยู่แล้วนั่นไงอุ้ย อุ้ยทำอะไรอ่ะ ไม่รู้ แล้วก็กลัวงูอ้าวมอค่า มัก นี่ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเห็นไหมอันนี้เป็นห้องหมาอันนี้เป็นห้อง แม่กับพ่อนะคะอ้าวไปหลังบ้านไปฉี่เหรอ ก็คือเปิดแอร์ทั้งสองห้องเลย ค่าไฟ 3,000 กว่านะคะ ก็ยังจ่ายไปแล้วนะก็คือจ่ายไปแล้วแหละ นี่คือออกมาคือ เราจะต้องอาบน้ำอีกรอบนะคะเพราะว่าเหงื่อมันเยอะมาก เดี๋ยวเราไปหา ชูครีมกันชูครีม ชูครีม นี่นะคะปู่กับย่านะคะ ชูครีมขอดูตาหน่อย ขอดูหน่อยเอ้ยอย่าพึ่ง ขอดูตาหน่อยดิ ตาไม่ตาไปถึงนะ โอ้ตาแดงแดง ตาบวมด้วย มีชีวิตที่ตามหา ย่าอันนี้รดน้ำยังเนี่ย
ยังลูก
ยังเหรอ ถ้าหนูไม่รดละขี้เกียจ น้อยหน่านะคะ ใครจะเอาน้อยหน่าบ้านเราบอกเลยนะกำลังขึ้นเลย มันมีเด็กแอบเล่นสายสิญจน์ด้วยนะทุกคน ไปตรงนี้แหละ ขอให้เธอมีชีวิตที่เธอมา ส่วนทุกความสุขที่ผ่านมา ทุกคนเราควรจะทำเพลงไหม ทุกคนเราควรที่จะทำเพลงปะ คือเราคิดว่าเราควรมากอะ เราควรแบบที่สุดเลย นี่เห็นไหมทุกคนฝนตก เห็นไหม เนี่ยฝนตกหมดเลย แล้วก็จะมีมดนะคะ โอ้ ขนลุกขนลุกนึกว่าหนอน โอ้ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยขนลุกเลยอะทุกคน ขนลุกเลย มันคืออะไร มันคือมดเหรอ อุ้ยทุกคนมันขนลุกมากเลยอะ มันย้ายบ้านเหรอ นี่ตรงนี้ก็มี ทุกคนคือมันย้ายบ้านเหรอ มันคือตัวอะไร เนี่ย อุ้ย อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันตัวแบบเนี้ย เต็มเลย น่ะ แล้วก็อยู่ข้างล่างนั่นอีก เฮ้ย มันคือตัวอะไรอะ โอ้ น่าอยากแหยงมากทุกคนเห็นอย่างเงี้ย ขนลุก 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 น่ากลัวจนขนลุกเลย ไม่มีขนอะแต่ขนลุกอะ นี่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นเขา เราอยู่อุตรดิตถ์ ที่จริงอะเราอะเกิดกรุงเทพนะคะ แล้วก็ อู้ ตรงนั้นสวยมากเลย เราอะเกิดที่กรุงเทพนะคะ แล้วเราก็ ปู่กับย่าแล้วก็พ่อเนี่ยเป็นคนสุโขทัยนะคะ มาอยู่ที่อุตรดิตถ์เพราะว่าปู่นี่แหละเป็นคนสุโขทัย สุโขทัยนะคะ นั่นปู่คนนู้นเลย นู่น เห็นไหม อ้วนๆ อะ ไอ้ กลัวนะคะ เพราะเราทำเขา เราต้องรีบขึ้น เราต้องรีบขึ้นที่สูงนะคะ เพราะว่า อุ้ย คืออะไรอะ แป๊บนึงนะทุกคน เราขอตั้งก่อนนะ เหมือนว่า ดูเหมือนว่าเครือข่ายไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อะไรอะ บลาบลาบลา โอเค ทุกคนทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันขึ้นฉายแบบเนี้ย เนี่ยเราถ่ายแค่เนี้ย เนี่ย คือกล้องเป็นอะไรอะ นั่น นั่น กินอะไร นั่น กินอะไร กินอะไรเข้าไป กินอะไร อื้อหือ หือ หือ กินอะไร กินอะไร หือ หือ กินอะไร กินดินเหรอ กินขี้อะไรน่ะ โห กินอะไรก็ไม่รู้ ทางออกบ้านของเรานะคะ คือ นี่ ตรงไป แล้วก็ไปทางนี้ ทางนู้นก็ออกแล้วนะ ตืด แล้วก็ออกตรงไป แล้วก็มันจะมีแทง อันนี้เป็นซอยหมู่ นู่นนะคะ ทุกคนเห็นตัวอะไรไหมคะน่ะ ดำๆ นั่นนะคะ นะคะ มันแอบหนีเที่ยวค่ะทุกคน นั่น กินเสร็จก็ไปนู่นเลยนะคะ เราเพิ่งกินมาม่านะคะ แล้วก็ไปด่าหมาอีก โอ้ย จะตายเนาะ ปู่แล้วนั่งกินข้าวไม่เลิกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปู่กับย่านะคะ ใช่ อันนี้เราลืมนะคะ ไมค์ เราต้องถือไมค์ตลอดเลยนะคะ บางครั้งก็ลืมถือไมค์ ไม่ มีอะไร เอาอะไรมา มันเอาอะไรมาทุกคน โอ้โห แล้วก็จับไป ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ไม่ให้เอาเหรอ หืม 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 ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ เอาไปนู่น แล้วไปเอาอะไรมา โอ้ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ พรุ่งนี้เช้านะคะ เราเนี่ย จะถ่ายวล็อกไปโรงเรียน แล้วก็ตอนกลับมาบ้านเรา พรุ่งนี้เราจะไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนกลับมาบ้านเนี่ย โอเคค่ะทุกคน อุ๊ย เหงื่อเต็มหน้าเลยใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ออร์แกนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แป๊บนึงนะ เรามองไม่เห็น เราใช้โทรศัพท์ถ่าย บ๊ายบาย